คุณ
เฮ้ยนี่คุณเป็นใครเนี่ยแล้วขึ้นมารถผมทำไม อย่าบอกนะว่าคุณจะมาปล้นผมอะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ฉันไม่ได้ทำร้ายเลยคุณแต่คุณช่วยพาฉันไปจากที่นี่เถอะนะคะ นะคะเร็วๆ
แล้ว คุณจะไปที่ไหนเหรอ
ที่ไหนก็ได้ค่ะเร็วๆเร็วๆไปสิคะ
ครับ
คุณจอดก่อนจอดก่อน
เดี๋ยวก่อนคุณ คุณชื่ออะไรเนี่ย
คุณไม่ต้องรู้หรอก